สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเรียนการใช้โปรแกรมตารางคำนวณ Microsoft Office Excel สองพันเจ็ด นะคะ ในเรื่องที่สาม การป้อนข้อมูลค่ะ ในเรื่องนี้นะคะ นักเรียนจะต้องกลับไปทบทวนนะคะ ประเภทของข้อมูลนะคะ ที่มีอยู่ในโปรแกรม Microsoft Office Excel นะคะ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด ห้า ประเภทนะคะ ก็คือประเภทข้อความนะคะ ข้อมูลประเภทนี้จะเป็นตัวอักษรนะคะ เป็นข้อความแล้วก็เป็นตัวเลขที่ไม่สามารถนำมาคำนวณได้นะคะ อย่างเช่นหมายเลขโทรศัพท์ เลขที่บัตรประชาชนนะคะ ประเภทที่สองก็คือข้อมูลตัวเลขค่ะ เป็นข้อมูลที่เป็นตัวเลขที่สามารถนำมาคำนวณหาผลลัพธ์ต่างๆได้นะคะ อย่างเช่นราคาสินค้านะคะ จำนวนสินค้า จำนวนเงินนะคะข้อมูลประเภทที่สามนะคะ ข้อมูลวันที่และเวลาค่ะ เป็นข้อมูลที่ประกอบด้วยวันที่ เดือน ปี และเวลานะคะ ซึ่งในโปรแกรม Microsoft Office Excel สองพันเจ็ด นะคะ จะมีรูปแบบให้นักเรียนเลือกหลายรูปแบบค่ะ ข้อมูลประเภทที่สี่ค่ะ ประเภทสูตรค่ะ ข้อมูลชนิดสูตรนะคะ จะสามารถคำนวณข้อมูลเบื้องต้นนะคะ เพื่อให้เกิดผลลัพธ์นะคะ โดยใช้เครื่องหมายทางคณิตศาสตร์นะคะ เครื่องหมายทางคณิตศาสตร์ก็คือบวกลบคูณหารนะคะ และข้อมูลประเภทสุดท้ายก็คือข้อมูลประเภทฟังก์ชันค่ะ ฟังก์ชันนะคะ เป็นสูตรสำเร็จนะคะ ที่โปรแกรม Microsoft Office Excel นะคะ ได้สร้างขึ้นมาไว้นะคะนักเรียนสามารถเรียกใช้งานได้เลยนะคะ โดยจะต้องพิมพ์ตามรูปแบบของฟังก์ชันที่ได้กำหนดเอาไว้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาป้อนข้อมูลนะคะในแต่ละประเภทกันดูนะคะ เริ่มที่ประเภทที่หนึ่งนะคะ ข้อมูลประเภทข้อความนะคะ นักเรียนเลือกเซลล์ต้องการที่จะพิมพ์นะคะ ให้ Active Cell อย่างนี้นะคะ พิมพ์ข้อความลงไปนะคะนะคะ กด Enter หนึ่งครั้งนะคะ เรียนตรงนี้จะเป็นการป้อนข้อมูลประเภทข้อความนะคะ ในกรณีนะคะที่นักเรียนพิมพ์ข้อมูลยาวเกินไปนะคะ จนไม่สามารถแสดงได้หมดในในคอลัมน์เดียวในเซลล์เดียวแบบนี้นะคะ นักเรียนสามารถตัดคำนะคะ เพื่อให้ขึ้นบรรทัดใหม่ได้นะคะ โดยที่ข้อมูลยังคงอยู่ในเซลล์เดียวกันนะคะครูจะลองพิมพ์ให้ยาวขึ้นนะคะ เพื่อที่จะให้ โปรแกรมนะคะตัดข้อมูลลงนะคะ วิธีการตัด ข้อความนะคะ นักเรียนคลิกขวานะคะ ยังตำแหน่งเซลล์ที่มีข้อมูลนะคะ นักเรียนเลือกจัดรูปแบบเซลล์ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนเลือกการจัดแนวนะคะ นักเรียนจะเห็นคำว่าตัดข้อความนะคะ นักเรียนคลิกหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นก็คลิกตกลงค่ะ นะคะ สังเกตได้ว่านะคะ โปรแกรมจะทำการตัดข้อความของเรานะคะ ให้อยู่ในคอลัมน์ A นะคะ โดยที่ยังอยู่ในช่องเดียวกันอยู่ค่ะ ในกรณีที่นักเรียนต้องการที่จะ พิมพ์ข้อความหลายๆบรรทัดนะคะ ให้อยู่ในช่องเซลล์เดียวกันนะคะ เรามีวิธีการก็คือให้นักเรียนกดปุ่ม Alternate ที่คีย์บอร์ดค้างไว้แล้วกด Enter นะคะ ตัวอย่างนะคะ นักเรียนพิมพ์ข้อความลงไปก่อนนะคะ ค่ะ ถึงตรงนี้แล้วนะคะ นักเรียนต้องการที่จะ ขึ้นบรรทัดที่สองนะคะ โดยที่ ยังอยู่ในเซลล์เดิมก็คืออยู่ในตำแหน่งของเซลล์ของ บี สาม นะคะ ให้นักเรียนกด Alternate ค้างไว้นะคะ กด Enter หนึ่งครั้งนะคะ ก็จะเป็นการขึ้นบรรทัดบรรทัดใหม่ให้นะคะ เหมือนกันค่ะ บรรทัดที่สาม กด Alternate ที่คีย์บอร์ดค้างไว้ กด Enter หนึ่งครั้งนะคะ นักเรียนก็จะได้ข้อความนะคะ หลายบรรทัดนะคะ แต่อยู่ในช่อง เซลล์เดียวกันนะคะ นี้เรามาดูการป้อนข้อมูลประเภทตัวเลขบ้างนะคะ นักเรียนป้อนข้อมูลลงไปได้เลยนะคะ ตัวเลขนะคะ ถ้าหากต้องการที่จะจัดรูปแบบนะคะของ ตัวเลขนะคะ ให้นักเรียนคลิกขวานะคะ เลือกจัดรูปแบบเซลล์นะคะ จะมีเมนูให้เลือกนะคะ เกี่ยวกับตัวเลขนะคะ นักเรียนคลิกตัวเลขตรงนี้ ก็จะมี ตำตำแหน่งทศนิยมให้เลยนะคะ สองตำแหน่ง ถ้านักเรียนไม่ต้องการนะคะ นักเรียนก็คลิกลดลงได้นะคะ ตัวขั้นตัวนี้นะคะ ก็คือขั้นหลักพันนะคะ แบบนี้จำนวนติดลบนะคะ นักเรียนสามารถเลือกได้จากตรงนี้ หรือเป็นสกุลเงินนะคะ เพราะว่าตัวเลขเป็น ข้อมูลที่สามารถคำนวณได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสกุลเงินนะคะ เงินเราสามารถคำนวณได้ นักเรียนก็ เลือกสกุลเงินนะคะ เป็นของประเทศไหนนักเรียนเลือกได้นะคะ จุดทศนิยมก็เลือกได้เช่นเดียวกันค่ะนะคะ เมื่อเลือกได้ตามความต้องการแล้วก็ตกลงนะคะ นักเรียนก็จะได้รูปแบบของตัวเลขนะคะ ต่อไปเป็นรูปแบบของวันที่และเวลานะคะ สมมุติว่าวันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะคะ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ นักเรียนพิมพ์เสร็จแล้วกด enter หนึ่งครั้งนะคะ รูปแบบของแต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าก่อนหน้านั้นเขาใช้รูปแบบใดๆอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้เครื่องของครูใช้รูปแบบนะคะ ใช้รูปแบบของวันที่ในลักษณะนี้ นักเรียนสามารถเปลี่ยนรูปแบบได้นะคะ ด้วยการคลิกขวาเหมือนเดิมนะคะ จัดรูปแบบเซลล์ค่ะ จากนั้นนะคะ นักเรียนเลือกวันที่นะคะ วันที่ตรงนี้นะคะ สมมติว่าครูต้องการที่จะเป็นเลขไทยนะคะ เป็นเลขไทยนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้านักเรียนเลือกพุทธศักราชนะคะ แต่ตรงที่นักเรียนพิมพ์นะคะ เป็นคริสตศักราชนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ เวลาที่เราตกลงนะคะ พศจะเคลื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลือกตรงนี้นะคะ ให้เลือกตาม ให้เลือกตามข้อมูลที่เราพิมพ์อยู่แล้วนะคะ ว่าเราอิงพุทธศักราชหรือว่าคริสตศักราชนะคะ คริสตศักราชก็คือแบบตะวันตกนะคะ และตอนนี้ครูพิมพ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ก็เป็นของคริสตศักราชก็คือแบบตะวันตก นักเรียนก็เลือกนะคะ แบบตะวันตกแบบนี้นะคะ ตกลงนะคะ ก็จะได้รูปแบบนะคะ รูปแบบที่เราเลือกมา เช่นตอนนี้ครูจะเปลี่ยนอีกนะคะ มาเป็นเลขไทยบ้าง อย่างนี้นะคะ ตกลงนะคะ นักเรียนก็จะได้รูปแบบนะคะ เวลาเหมือนกันนะคะ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ นักเรียน enter นะคะ นักเรียนคลิกขวาหนึ่งครั้งนะคะ จัดรูปแบบเซลล์ นักเรียนเลือกเวลาค่ะ นะคะ ก็จะมีเวลาให้นักเรียนเลือกนะคะ แบบนี้นะคะต่อไปนะคะ เป็นการป้อนข้อมูลประเภทสูตรค่ะ การป้อนข้อมูลประเภทสูตรก็คือเป็นการป้อนข้อมูลเพื่อคำนวณหาผลลัพธ์นะคะ โดยจะใช้เครื่องหมายทางคณิตศาสตร์ค่ะ โดยการพิมพ์ข้อมูลประเภทนี้นะคะ จะต้องเริ่มต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับก่อนเสมอนะคะ สมมติว่าตอนนี้นะคะ ครูจะหาผลลัพธ์ของสามสิบห้า สามสิบสอง กับ ยี่สิบห้า นะคะ จะหาผลรวมของสองจำนวนนี้นะคะ การใช้ข้อมูลประเภทสูตรก็คือให้วางเซลล์นะคะ ในตำแหน่งที่จะให้แสดงผลลัพธ์นะคะ ก็คือเซลล์ ไอ สอง นะคะ เริ่มต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ตามด้วยนะคะ ตำแหน่งเซลล์ที่เราต้องการจะนำมาคำนวณนะคะ ก็คือ สามสิบสอง และ ยี่สิบห้า นะคะ สามสิบสอง อยู่เซลล์ จี สอง นะคะ นักเรียนใช้เมาส์คลิกได้เลยนะคะ แล้วสูตรที่ใช้ก็คือบวกนะคะ แล้วคลิกตำแหน่งของ ยี่สิบห้า กด Enter หนึ่งครั้งนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์นะคะ ตรงนี้นะคะเราเรียกว่าข้อมูลประเภทสูตรนะคะ ประเภทสูตรนะคะ ต่อไปข้อมูลประเภทสุดท้ายก็คือข้อมูลประเภทฟังก์ชันนะคะ ลักษณะการใช้งานจะเหมือนกับข้อมูลประเภทสูตรนะคะ เพียงแต่ว่าจะมีรูปแบบฟังก์ชันที่กำหนดให้มาแล้วนะคะ อย่างเช่นนะคะ การหาผลรวมอัตโนมัตินะคะ ค่าเฉลี่ยนะคะ ค่ามากที่สุด ค่าน้อยที่สุดนะคะ โดยฟังก์ชันเหล่านี้จะมีรูปแบบเฉพาะนะคะ ครูจะยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ครูจะหาผลรวมนะคะ หาผลรวมของ สามสิบสอง และ ยี่สิบห้า เหมือนเดิมนะคะ ถ้าป้อนด้วยฟังก์ชันนะคะ ก็ต้องเริ่มต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับเหมือนกันนะคะ ฟังก์ชันที่ใช้ในการหาผลรวมนะคะ ก็คือ sum นะคะ sum นะคะ วงเล็บเปิดนะคะ ตามด้วยตำแหน่งเซลล์ ตำแหน่งแรกนะคะ ที่เราต้องการจะนำมาคำนวณนะคะ และตามด้วยเครื่องหมายโคลอนนะคะ เครื่องหมายโคลอนนะคะ จะอยู่ตรงตัวซอโซ่นะคะ ตัวซอโซ่นะคะ ตามด้วยตำแหน่งเซลล์ตัวสุดท้ายนะคะ ที่เราต้องการนำมาคำนวณนะคะ วงเล็บปิดนะคะ กด enter นะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์เหมือนกับการใช้ข้อมูลแบบแบบสูตรนะคะ นะคะ นี่คือการใช้ข้อมูลแบบฟังก์ชันค่ะ การใช้ข้อมูลแบบฟังก์ชันและแบบสูตรนะคะ มีลักษณะการใช้งานที่เหมือนกันนะคะ เริ่มต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าฟังก์ชันนะคะ จะมีรูปแบบการใช้งานนะคะ ที่กำหนดมาจากโปรแกรมอยู่แล้วนะคะ และมีความหลากหลายนะคะ ใช้คำนวณในขั้นสูงนะคะ คำนวณทางด้านสถิติอย่างเช่น ค่าเฉลี่ยนะคะ ค่ามากที่สุดนะคะ ค่าต่ำที่สุดนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการป้อนข้อมูลแบบอัตโนมัติค่ะ การป้อนข้อมูลแบบอัตโนมัตินะคะ จะทำให้นักเรียนสามารถทำงานได้เร็วขึ้นนะคะ แต่ข้อมูลที่ป้อนนะคะ จะต้องเป็นข้อมูลที่มีความต่อเนื่องกันนะคะ อย่างเช่นครูพิมพ์เลขหนึ่งนะคะ ต้องการที่จะเรียงเลขลงไปเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องพิมพ์เลขสอง เลขสาม เลขสี่ แบบนี้นะคะ นักเรียนสามารถนะคะ ป้อนข้อมูลแบบอัตโนมัติได้นะคะ โดยนักเรียนนะคะ พิมพ์ข้อมูลตัวแรกก่อนนะคะ จากนั้นนะคะใช้ เมาส์นะคะไปที่ตำแหน่งล่างขวานะคะให้สัญลักษณ์ของเมาส์เป็นเครื่องหมายบวกสีดำนะคะจากนั้นนะคะคลิกนะคะเมาส์นะคะด้านขวานะคะ คลิกค้างไว้ค่ะแล้วลากลงมานะคะแล้วปล่อย จากนั้นนักเรียน เลือกเติมชุดข้อมูลตรงนี้คลิกปกตินะคะคลิกซ้ายปกตินะคะข้อมูลก็จะ เรียงลำดับเลขให้เรานะคะหรือถ้าอยากได้เฉพาะเลขคี่หรือเลขคู่นะคะนักเรียนก็ต้องพิมพ์ข้อมูลนะคะสองตัวแรกเพื่อที่ให้โปรแกรมได้รู้ว่านักเรียนนะคะจะเรียงเลขแบบคี่หรือแบบคู่นะคะ เติมชุดข้อมูลนะคะสังเกตได้ว่าก็จะเป็นเลขคี่หมดเลยเลขคู่ก็เช่นเดียวกันนะคะ นอกจากจะป้อนข้อมูลใน แบบตัวเลขแล้วนะคะยังป้อนข้อมูลแบบประเภทข้อความได้นะคะก็คือวันนะคะสมมติว่าครูจะพิมพ์วัน หนึ่งสัปดาห์นะคะเราเริ่มจากอาทิตย์นะคะ อะไรก็ป้อนนะคะคลิกเมาส์ลากลงมานะคะปล่อยเมาส์เติมชุดข้อมูลนะคะ ก็จะรันนะคะจะเรียงวันนะคะ เดือนค่ะ ได้เช่นเดียวกันนะคะ เมื่อนักเรียนป้อนข้อมูลแล้วนะคะนักเรียนต้องการที่จะแก้ไขข้อมูลนะคะนักเรียนสามารถแก้ไขข้อมูลได้สองวิธีนะคะวิธีที่หนึ่งก็คือแก้ไขที่เซลล์โดยตรงนะคะก็คือดับเบิลคลิกนะคะในตำแหน่งเซลล์ที่นักเรียนต้องการที่จะแก้ไขนะคะ แก้ไขได้เลยนะคะนี่คือวิธีการที่หนึ่งวิธีการที่สองก็คือแก้ไขที่แถบสูตรค่ะโดยที่นักเรียน เลือกเซลล์นะคะที่ต้องการที่จะแก้ไขนะคะแล้วมาแก้ไขตรงแถบสูตรนะคะ การลบข้อมูลค่ะให้นักเรียนเลือกเซลล์ที่ต้องการที่จะลบนะคะสมมุติว่าเราจะลบ เฉพาะเซลล์ก่อนนะคะอยากต้องการลบหนึ่ง สอง สามนักเรียนคลิกขวานะคะเลือกลบนะคะ ก็จะมีคำถามนะคะว่า เลื่อนเซลล์ไปทางซ้ายหลังจากที่ลบแล้วหรือไม่นะคะถ้าเลื่อนไปนะคะเรียนดูการ การลบนะคะว่าจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะตกลง สังเกตว่าเลขสามนะคะก็จะเข้ามาอยู่แทนที่นะคะ เลื่อนเซลล์ขึ้นนะคะ เลขสามที่อยู่ด้านล่างนะคะก็จะเลื่อนขึ้นไปแทนหนึ่ง สอง สามนะคะ ทั้งแถวนะคะ นั่นหมายถึงแถวห้าทั้งแถวเลยค่ะ จะถูกลบหมดเลยนะคะ ตกลง เห็นไหมคะ แถวห้านะคะ จะหายหมดเลยนะคะ ทั้งคอลัมน์นะคะ ทั้งคอลัมน์นั่นหมายถึงแถวนี้ค่ะ จะถูกลบหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ถูกลบหมดเลยนะคะ การคัดลอกเซลล์นะคะ การคัดลอกเซลล์ให้นะคะ นักเรียนเลือกเซลล์ที่ต้องการที่จะคัดลอกนะคะ คลิกขวานะคะ เลือกคัดลอก แล้วนะคะ ไป คลิกยังตำแหน่งเซลล์ที่ต้องการที่จะเอาข้อมูลไปวางนะคะ คลิกขวาเลือกวางนะคะ คัดลอกเซลล์ ในกรณีที่อยากจะคัดลอก หลายๆเซลล์นะคะ สมมติครูจะคัดลอกมกราจนถึงพฤษภาคมนะคะ ให้นักเรียนคลิกเมาส์นะคะ ลากจนถึงพฤษภาคมนะคะ คลิกขวาค่ะ คัดลอกนะคะ คลิกนะคะ ยังตำแหน่งเซลล์ที่ต้องการที่จะวางข้อมูล คลิกขวานะคะ เลือกวางนะคะ ในกรณีที่อยากจะคัดลอกเซลล์นะคะ เซลล์ที่อยู่ห่างกัน อย่างเช่น ครูจะคัดลอกมกรานะคะ แล้วไปคัดลอกเมษา เมษานะคะ ให้นักเรียนกด Ctrl ค้างไว้นะคะ กรกฎานะคะ สามเดือนไม่ได้อยู่ ติดกันนะคะ ให้ใช้ Ctrl คลิกขวานะคะ คัดลอกค่ะ ไปยังตำแหน่งใหม่ คลิกขวาวางนะคะ นักเรียนก็จะได้ ข้อมูลที่นักเรียนคัดลอกนะคะ การย้ายค่ะ การย้าย ข้อมูลนะคะ แตกต่างจากการคัดลอกนะคะ การคัดลอกนะคะ จะมีข้อมูลทั้งที่เดิมนะคะ และที่ใหม่ แต่การย้ายข้อมูลหรือการตัดนะคะ จะมีข้อมูลเฉพาะที่ใหม่นะคะ ที่เดิมนะคะ จะหายไป อย่างเช่น ครูจะ ย้ายนะคะ มกราคมกุมภาตรงนี้ ครูจะคลุมนะคะ คลิกขวานะคะ เลือกตัดนะคะ เลือกตำแหน่งเซลล์ใหม่นะคะ คลิกขวา เลือกวางนะคะ สังเกตว่าข้อมูลตรงนี้ก็จะหายไปค่ะ